คิดว่าเรานั้นไม่ไหวไหม
น่าจะไหวนะเราหนีรอบนี้เราหนีเราไม่ตายแหละแต่แค่เราไอ้นี่เฉย
แค่ตอนนี้
ไอ้เหี้ย
ว่าฉันเขียนรีฟิว
What the fuck โอเคเหี้ย nightmare สัตว์ โอเคสัตว์
อะไรจอพังไอ้ ดูไม่รู้เรื่องเลย
ไอ้เหี้ยดู
นรกเตก เหมือนมึงโมโหมึงหัวร้อนแล้วมึงต่อยจอไอ้สัส
ของ เหี้ย ไอ้เอ้ยเหลือแค่ sound sensor กับว่าแผนผังห้องไอ้เหี้ยเอาไว้แปะพวก motion อะโอเค sanity ต่ำโดยรวมต่ำกว่า25แล้วก็ หยิบเรือ
เย็ดแม่หมอกเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส
หยิบเรือ quest เดิมไอ้สัตว์
อ๋อไบโอมอร์
quest เดิม
ไอ้เหี้ยมึงดูหมอกอย่างเยอะเลย
ชิบหายแล้วเจอหมอขนาดนี้ ลูกอยากเล่นไหมหมอขนาดเนี้ย
นะ
เนี่ยหมอขนาดเนี้ย
โอ้โห
มีบททั้งในบ้านและนอกบ้าน
วีสเปเชียลอ่ะ
โคตรแย่เลย
อย่าบอกนะถ้าให้กูเดาผีแม่งไล่มานอกรถได้ด้วยเอ้ยนอกบ้านไอ้สัตว์
จะเหลือเหี้ยกูว่า
มันไม่ได้เขียนก็ได้
ต้องพิสูจน์
ต้องพิสูจน์
แต่ว่ามันบอกว่าฆ่าหนึ่งคนแล้วมันก็ฆ่าคนต่อไปได้
ไอ้ killstreak เหี้ยเก็บ killstreak ได้
ว้าว
เรียกให้พี่คอนูบลงมา
ไอ้เหี้ย
กลัวนะมันทำจอเสียดีกว่าไอ้พวกที่แบบเกมยักษ์ใหญ่อะ
Ethical
ทำเสมือนเลย มันต่อยจริงวะเนี่ย
อาจจะลองซื้อจอกากๆมาก็ทุบอย่างเงี้ยเลย
ไปเลยไปเลย
โอเค
ไปฉายอยู่ไหนวะ
ไปเลยไปเลย
กูเอานี่ด้วย
แล้วกล้องติดหัวไป
กล้องติดหัวของดีห้ามลืมมี
ไปเลยไปเลยกูยังไม่เข้า
ไอ้กลัวไป
โคตร
ไอ้กลัวตายไป
โคตรขี้ขลาด
วันที่กลัว
เจ้ากลัวตายไป
ฮาโลวีน special เลยนะเว้ย
กล้องถ่ายรูปอยู่ไหน
บรีชบรีชบรีช
crucifix โยนไปก่อนเลยเรื่องของมึงแล้วไปแล้ว
โอเคกูเดินตามหลังมา โอ้ยเล่นเลย
เอาวะเอาวะมาแล้ววะ คิดว่ามึงแจ๋วเหรอเปิดประตูรอกูเลยเหรอ
ไม่มีที่แอร์
ค่าไฟบ้านมันขึ้นแน่
12 เดซิเบลเมื่อกี้ตรงนี้ในห้องนี้
มาวะมาวะ
Utility เหรอ
เออ
แล้วเมื่อกี้มันมีเสียง
เดินผ่านเร็วงี้เหรอเยียบคัน
ผีตบบ้องหูเลย
ปิดไฟแป๊บ เปิด
เปิดให้หมดเลย
ไฟตัดโป๊ะแล้วก็เปิดไม่ได้ขึ้นมา
เฮ้ย เฮ้ยหัวกะโหลกไอ้เหี้ยหัวกะโหลก
What the fuck ฮะ
กะโหลกหมา
ทำไมกูไม่เห็น
เนี่ย กล้องจ้าจ้าเก็บไป เปลี่ยนกระดูกเป็นกะโหลกนะเอ้ยเมื่อกี้อะไรยิงขวางหน้าประตูอยู่อะ
กล้องเปล่า
อ๋อ
กล้อง
ไม่ใช่ตรงประตูนะริมประตูนะเมื่อกี้เนี่ย
กล้องเละ
มึงก็หลอกคนอื่นไปทั่วไอ้เหี้ย
10 เดซิเบลแถวนี้เหรอ ไอ้เหี้ยมันเดินแลดไปทั่วเลยสัส
ไอ้เหี้ยมัน
จะวาง
RNG สุ่มของในตู้ยิงด้วยไอ้ซาตาที่แล้วเป็นกล่องตาที่เป็นเหี้ยก็ไม่รู้
<laughs> อดซ่อนเลย โอโน แม่งเล่นรถไอ้สัตว์
เก็บกุญแจ
เย้ย อุ้ยเหี้ย What's up เฮ้ยตัดไฟเปิดไอสัตว์รอเหี้ย
เราไม่รู้ค่า sanity ตัวเองเลยนี่หว่า
มันจะลดไฟแค่ไหนเชียววะ ปิดไฟแม่ง6 เดซิเบล
บนรถมีอะไรที่กูต้องการไหมกูจะมาเอาเหี้ยอะไรกูจะเอากล้อง
โยน โยน <laughs> สมัยแม่งกิ้งเกือกงั้นเลยอะ กิ้งเกือกเกือกกิ้ง
ชื่อเหี้ยไปสีต้นตีน แดเนียลวิลเลียมแดเนียลวิลเลียม
เวสเกอร์ where are you
ฮะ
คุย
เปิดน้ำแม่ง
เวสเกอร์
นี่
แดเนียลวิลเลียมไม่ใช่เรียกมันดิ
Daniel where are you Where are you Where are you
อะไรวะเนี่ย
Where are you
ข้างล่าง
Where are you
เฮ้ยมีโอยจาข้างล่าง
เออแจ๋ว
เออ
โง่เลยนะใช้พวกโง่เลยนะ
ตายนะไอ้เหี้ย โยนทิ้งเฮ้ยโยนจะโยนเลยเหรอ ไปเอามาไป
ไหนวะ
นี่ข้างล่างที่เดิมนี่ตรงนี้ตรงนี้
โอ้เล่นตรงนี้เลยไม่ต้องไปไหนเลย
เลยตรงนี้เลยอ่ะ
แดเนียล where are you Where are you G A อะกาลาด
การาช
อ่ะก็ตรงนู้นน่ะสิ
เออ
sanity
Where
ไอ้เหี้ย
การาชว่ะ
How old are you
มาย้ายคอนเซ็ปต์กัน
C 46
อายุ46ว่ะ มานี่
แสงเหี้ยอะไรวะแป๊บแป๊บแป๊บ
ไฟหน่อย
ตั้งกล้องกาลาดเลยมั้ย
อืม ก็ดีนะ ตั้งกล้องตั้งดอทเลย โอเคกูไปด้วยสิ <laughs> โคเบอร์โคเบอร์ โยนไปไหนได้ <laughs> ทั้งทางออกกับทางเข้าไอ้เหี้ย มันจะตั้งตรงไหนได้วะ
ว่ากล้องในห้องเลยลงรถต้องมีหลายตัววะ
อืมใช่
ต้องมีสี่มุมเลยวะ
ใช่ใช่
มีมุมละเอามาอีกคนละตัว
เออ เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อย นี่ไอ้เหี้ยไฟฉายไม่ได้ปะไอ้เหี้ย
ไม่ต้องห่วงว่าค่าสติเท่าไหร่เพราะเราไม่รู้ไอ้เหี้ย
เออว่ะจริงมีกล้องอีกตัวปะกล้องวาง นี่เดี๋ยวเรื่องแย่
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยฮัน
เรียบร้อยโดนดัน
ชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยกูแตก
ตายเลย
อ่า
ฮะตายเหรอ
แทคติคอลนู้
เฮ้ยมันไวขนาดนี้เหรอ
ไอ้เหี้ยมีคาซีนด้วยมีคาซีนด้วยมาจับกูแขวน
ไม่หยุด มันไม่หยุดนะมันฮันต่อเรื่อยๆเลยนะ
เอาหมดแล้ว หมดยัง
อีกพักหนึ่งอะ
ไอ้เหี้ยกูแตกไอ้สัส
เปิดได้ไปได้ไปได้
โอ้โห
เอากล้องไปถ่ายศพเขาเร็ว
อาเซียอะไรวะ
ก็สินตอนตาย
ก็มันไวขนาดนั้นเลยเหรอ
ไวขนาดนั้นเลยแหละ
โอ้โห
มันไม่ใช่คาซีนแบบผีมันยืนถือมาเชนเต้แล้วก็มีศพโดนห้อยก็ดิ้นดิ้นดิ้นอยู่
ชี้ย ดุเอ้าเหี้ยลากกู
เฮ้ยฮัน
เย่
Nightmare Nightmare
ฝันร้าย
ต้องหลบ ระดับสายตา
เฮ้ยผีถือ machete สัส
เหี้ย
อยู่ไหนวะกูเนี่ย
มันอยู่ในโรงรถมันอยู่ในโรงรถ
กูอยู่ห้องเดียวกับที่มึงอยากได้
กูอยู่กับมันกูอยู่กับมันมันกำลังมันอยู่ในห้องครัวแล้วออกมาในห้องครัวแล้ว
ผี ผีชื่อ
มันเดินมันโง่ไปในห้องครัว กลับไปในโรงรถแล้ว
ผีชื่อจริงชื่อแดเนียลเทโฮป่ะเหี้ย แม่งหอบ
ไปแล้วไปแล้วกำลังไปห้องทีวี กำลังไปห้องที่กูตาย
กูอยู่ชั้นใต้ดิน
หายไปแล้ว
โอเค
โอเค รอด
มันอยู่ตรงที่มึงเดินรอนาทีเมื่อกี้นะ
ไง
ปิดไฟแม่งเลย
โปรทิปคือกูไม่ถือไฟฉายสัตว์กูขว้างจริง
เอ๊ะ กูรู้สึก
ไอ้ตัวเนี่ย
กูอยู่กำลังเอาของเข้าไปในบ้าน อุ้ยเหี้ย
เป็นไงบ้าง
ไม่เท่าไหร่
โคตรดุบอกเลย
มดแตกแล้ว
อะมันไม่กลัวแบบนี้มันไม่มืดเท่าที่คิดว่ะมันไม่มืดเท่าไหร่นะ
ไม่มือเท่าไหร่แต่ผีมาไวมากเลยสัส
เออ
ก็จุดสปอนอยู่นู่นแต่แม่งอยู่ดีๆแบบแม่งอยู่ข้างหน้ากูเลยไอ้เหี้ย
เหี้ยอย่างเร็วถ่ายศพไปหมดยัง
ไม่ใช่แล้วไม่ได้ถือกล้องอยู่
อ๋อโอเคมีรูปไปหมดแล้วยังไง
โอ้ย
โอ้โหมอง
จะเห็นอะไรวะเนี่ย
ไม่เห็นเหี้ยเลยด้วย
มึงต้องสู้กันแล้วนะ
ไงดีวะเนี่ยเหี้ย
ยังไม่ได้เอาดอกไปวางอีก แดกยากันไหม
เท่าไหร่อ่ะอ๋อไม่รู้ดิ เดี๋ยวก็
รู้สึกว่าเพิ่มแค่10มั้ง
อืม
จำไม่ได้ ดอทดอทตรงนี้
เออหนังสือได้สมุด
ใช่
เปิดไฟแม่ง แฝงกันเลยเหรอ จะเห็นดีปะวะ
เฮ้ยหันตัว
ชิบหายแล้ว กลับลงรูเดิมไอ้เหี้ย
เฮ้ยหมดบอกด้วย
กูไม่ได้อยู่ในห้องวะกูอยู่ไหนก็ไม่รู้เลย อ๋อกูอยู่นอกบ้านนี่เหี้ย
ประตูปิดแล้วเข้าบ้านได้ปะ
ตายแล้วประตูมันหายนี่
ฮะ
ไว้จังวะ
ตายอ่ะ
โอเคกูตายละ
ฮะ ฮะ
หันอยู่
หันอยู่หันอยู่ เฮ้ยผีมันอยู่ทางใต้ดิน
ไอ้เหี้ย
ทำไมไวกัน
สัตว์หัวมึงหลุดเลยเพื่อน
หัวกูเลยเหรอ
โอ้โหหัวหลุด
ไอ้เหี้ย
เฮียมันยังหันไม่หยุดเลยอ่ะ
อ๋อหยุดละ
ดูเลย ไอ้เหี้ยมันตามกูมาได้ว่ะ
เหมือนมัน teleport มาหาไอ้เหี้ย
เฮีย
ไอ้เหี้ย
โอไมวะโมชินเดรุ
กูมึงต้องมอบเลยว่าทีจริงๆ
กูอยู่หน้าบ้านกูยังแตกเลยไอ้เหี้ย
ไอ้โหมดเหี้ยเนี่ยเอามาแค่แบบให้เอามาแค่แบบให้มันผีมันล่าเล่นเฉยๆเว้ย
เราอยู่กูอยู่หน้าสุดเลยนะไอ้เหี้ย กูอยู่
ไอ้โทมตายที่ไหน
ตายใน
ใต้ดิน
ใต้ดิน
เอาทำไมจอ
ไม่เมง
โดนต่อย
นะแม่ง
ไม่มี information อะไร ที่เราใช้ประโยชน์
ไม่มี
อ๋อ
อืม
ไม่มีประโยชน์เหี้ยเลย
สถานะตัวเองไม่มีบอกแล้วก็สถานะผีด้วยไม่มี
เรายังไม่รู้เลยว่ามันเป็นตัวอะไร
ใช่
อยู่ดีๆก็แตก
โอเค
ผีเห็นจอขาวโบ๊ะเลยสัตว์
ขี่ไม่เห็น
ไหนลองเปิด night vision ดิ
ต้องคน
เออนี่กูเห็นผีไอ้สัตว์
ฮะ
ไอ้เหี้ยผีเดินอยู่หน้ากล้องเลยสัตว์
เอาเห็นกูด้วยเหรอ
อ่ะ
เออเหี้ย เขียนผีไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งมันยึกยึกยึกหน้ากล้องไอ้เหี้ยผีมันไม่เห็น ไอ้เหี้ยผีมันไม่เห็น
ไอ้เหี้ยผีเห็นผีแต่
ปัญหาคือจะไปถ่ายรูปไปทวงอยู่เนี่ย
เออ
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งผ่านลงรถด้วยไอ้สัตว์ ขึ้นลงไปได้
ไอ้กูตายหรือเปล่า
ขึ้นตอนขึ้นแม่งตายแน่นอนไอ้สัตว์
กูไปอยู่ตรง
ไอ้กูตายหรือ
เชื่อ
กูตายอยู่
เปล่า
กูกำลังคิดว่าเดฟแม่ง
โอยจาอะไรเหี้ยก่อนถึง เจอง่ายๆเลยไฟฉายส่องอยู่
โวเดฟ ไม่มีถือกระฉายสัตว์กูแชทพอสัตว์
ไอ้เหี้ย
โอ้
เออ
แม่งท่าตายแม่งแบบกูนึกถึงไอ้เนี่ยไอ้ คอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของไมเคิลแจ็คสันอะ โลโก้เดียวกันเลย
จะเข้าดีไหมจะเข้าดีไหม
อยากเห็นเลย
มอบไปเพื่อนมอบไปกูอยากเห็นคนโดนตัดหัว
เฮ้ยมีโอยจายอยู่เล่นเปล่า
เล่นก็เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
วันนี้หนำใจแน่มึงเว้ย ได้เล่นหนำใจแน่มึง ปิดว่ะ อ๋อผมปิดประตูใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ
ป่ะเพราะเหมือนได้ยินเสียงปิดประตู คือผีมันทะลุประตูได้เว้ย จับวิธีจริงเหรอ ได้
หนึ่งองศา
โอ้
เฮ้ยกูเห็นไอ้เหี้ยทีหัวมุดเข้ามา
เออวิธี
<laughs>
อัจฉริยะ
freezing ป่ะน่าจะ freezing
ฟรีดไหม
1 องศาน่าจะ freeze นะ
ไม่รู้ว่าฟรีดป่ะ แต่มันเย็นทั้งบ้านเลยตอนเนี้ย
หนึ่ง เออว่ะเพราะกูไม่ได้ถือไอ้นี่มาด้วยนี่ว่ะ
เย็นคอทั้งบ้าน
โอเคกางเขนแตกไปนิดนึงแล้วไปเสี้ยวแล้ว
15 เฮ้ยแค่เสี้ยวเดียวก็เรียบร้อยแล้วเหี้ย
วางใจได้ วางใจได้เพื่อนปลอดภัยปลอดภัยแค่เสี้ยวเดียว
จบ กูจะมอบดีไหมเนี่ย
มองไม่กูอยากเห็น
เฮียแต่ถ้าเกิดกูมอบไม่มีตังค์ซื้อของนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงตั้งเยอะตั้งแยะถังไอ้เหี้ย
เอาไงดีวะ
กูเหลือแค่2 เหรียญเองนะมึง
มันมีผีสองตัวอยู่ในบ้านพี่
อะไรดับดอบวะ
มันผีขโมยของในบ้านพี่
อ๋อ
อายุเฮีย
อี
ผีขี้ขโมยผียกเข้าไปเลย
ไม่
<laughs>
มีอะไรเลย
อี อี
ตกลงคือแบบ
จริงจังเลย
คนที่ตายแล้วสามารถหยิบของอะไรนี้ได้เหรอ
ได้
เฮ้ยทีใช้นี่
ใช่ใช่
ใช้นี่ หันหลังมาหันหลังมา
รีโมท
มีงี้ด้วยเหรอสุดยอด
ไอ้เหี้ย
เปิดทีวีเปิดทีวีได้ปะเฮ้ยติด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 
ถึงวะ ถึงได้ถึงได้
ได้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 เหี้ย
อี
เฮ้ยมันติดทะลุกำแพงวะเฮ้ยทะลุกำแพงได้
เอ้ยนั่นนาย
ไม่รู้อะไรเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยคอ ไอ้เหี้ยคอยมันแม่งยืดเนี่ย เหี้ย
ยืดเลยบอกฟันโดนฟันหัวหลุดเลย
ไอ้เหี้ยคอแม่งยืด
มาไอสัตว์กูแทงแล้ว
หมดแล้ว
เผาเทียนใช่ไหมมึงอยากเผาเทียนใช่ไหมมาเลยครับ
ไม่ใช่เอาไว้เป่านู่นอะ
มึงเป่าได้ทุกที่ในบ้านไม่ใช่เหรอ
กาลาดอะ
เอ้ยมันเล่นประตูอะ
อ้าว
อะ
เอาเกมแตก
อะ ไอ้เหี้ยที่แตก
เอ้าโฮสหลุดเหรอ
อ้าว
ไอ้เหี้ยที่แตกเพราะของมันหลุดมือยกใคร
เกิดอะไรขึ้น
กูหลุดเหรอ
เถื่อนขนาดนี้อะโยไค
เหี้ย เอ้าไอ้ทีหลุด
อ้าว
เอาเดี๋ยวนี้แม่งคนในทีมใครสักคนหลุดแล้วมึงหายไปทั้งตี้เหรอใช่ไหม
สงสัย